สวยยอดนิยมบ้านๆ ต่อไปก็เป็นพระสมเด็จนะครับ องค์ที่1นะครับ มาใหม่ทั้งคู่นะครับ องค์นี้เป็นองค์ที่1ของรายการครับ พระสมเด็จเก่าสวย เนื้อแห้งๆนะครับ ยอดนิยมพระสมเด็จองค์ที่1มีโรยตะไบทองเก่า ท่านใดที่ศรัทธาบารมีนะครับ พุทธคุณในด้านเมตตามหานิยมไม่ควรพลาดนะครับ พระสมเด็จเก่าสวย งดงามนะครับลำดับที่1มีโรยตะไบทองเก่าครับ สมบัติเก่าแก่นะครับ ผัดกันชมนะครับ เจาะลังเก่าออกมานะครับ ชุดนี้นะครับ ก็พอได้ลงทุนนะครับค่ำนี้ ต่อไปก็เป็นองค์ที่2นะครับ เด็ดๆเก่าๆสวยๆบ้านๆครับ พระสมเด็จเนื้อสวยมากองค์ที่2สนใจรายการไหนทักกันเข้ามานะครับ ของเพิ่งเข้านะครับ สดๆร้อนๆพระสมเด็จเนื้อแห้งๆครับ บางมากนะครับ และเก่าสุดๆครับ มีน้ำหนักนะครับลำดับที่2ครับ ต่อไปก็เป็นพระเก่าหายากนะครับ สุดยอดความเก่าและสวยสมบูรณ์นะครับ เป็นพระสมเด็จไพ่ตองนะครับ วัดพระแก้วนะครับ กรุงเทพมหานครนะครับ 2367 เก่าร้อยกว่าปีนะครับ เป็นพระเก่าโบราณนะครับ มีบันทึกจารึกไว้นะครับ องค์นี้นะครับ เป็นพระสมเด็จเก่า ยุคต้นๆของประเทศไทยนะครับ พิมพ์ไพ่ตองครับ สุดยอดหายากนะครับ เป็นพระเก่าโบราณนะครับ ปีพศนะครับ 2367 ครับ วัดพระแก้ว ลงกุนะครับ วัดพระแก้วนะครับ สภาพเก่าๆสวยๆบ้านๆเนื้อแห้งๆครับ พุทธคุณก็สุดยอดนะครับ ในด้านโชคลาภเมตตามหานิยมนะครับ ให้ชมกันชัดๆนะครับ เนื้อสวยๆเก่าๆบ้านๆครับ พระสมเด็จพิมพ์ไพ่ตอง ซุ้มครอบแก้ว3ชั้นนะครับ สุดยอดหายากนะครับ สวยๆเดิมๆงดงามมากนะครับ ฐานสูง สวยสมบูรณ์นะครับ มาใหม่ล่าสุดครับ พระสมเด็จพิมพ์ไพ่ตองโบราณครับ สวยเดิมๆนะครับ พระเก่ายอดนิยมบ้านๆนะครับ มาใหม่หลายรายการนะครับ ต่อไปก็เป็นเหรียญสายเหนียวนะครับ ผ่านประสบการณ์มาโชคโชนนะครับ มาใหม่อีกหนึ่งเหรียญครับ เหรียญยอดนิยม เหรียญพระพุทธชินราชอินโดจีน 2485 เป็นเหรียญเนื้อทองแดงนะครับ ลมดำเก่าสวยพอเจอท่านที่อยากได้ไปใช้ไปบูชานะครับ ใช้แทนรูปหล่อได้นะครับ เหรียญชินราชอินโดจีน 2485 สร้างและปลุกเสกนะครับ ที่วัดสุทัศน์นะครับ เก่าสวยคมชัดนะครับ ต่อไปก็เป็นพระชัยวัดนะครับ สวยงามเดิมๆนะครับ เนื้อสำริดเก่าหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วจังหวัดนครปฐมครับ ผ่านการใช้มานะครับ พระชัยวัดนะครับ พิมมารวิชัย พระลอยเลี่ยมใช้นะครับ หน้าก็จะสึกไปพอประมาณนะครับ ยังเห็นได้ไรครับ พระชัยวัดเก่ายอดนิยมเนื้อสำริดครับหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้ว จังหวัดนครปฐมหล่อช่อนะครับเดิมๆนะครับ เนื้อสำริดเก่าสวย พุทธคุณก็แคล้วคลาดคงกระพันมหาอุดสุดยอดนะครับ พกติดตัวนะครับ เดินทางปลอดภัยครับ รูปหล่อเก่า พระชัยวัดหลวงปู่บุญครับ ต่อไปก็เป็น พิมพ์สมาธินะครับ เนื้อผงนะครับ ลงรักเก่า ลงรักปิดทองเก่าหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วเช่นกันนะครับ ยุค 2470 กว่าๆครับ มีจานยันเทาะนะครับ ด้านหลังนะครับ เป็นเอกลักษณ์นะครับ พระเนื้อผงเก่าเดิมๆครับ พิมพ์สมาธิ เสียนโล้นนะครับ หลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วครับ จังหวัดนครปฐม สุดยอดพระโบราณนะครับ อายุ100กว่าปีนะครับ รักและทองนะครับ เก่ามากๆครับ เมตตามหานิยมสุดยอดนะครับ พิมพ์สมาธิหลวงปู่บุญ ต่อไปก็เป็นพระศิวลีนะครับ หลวงพ่อทิมนะครับ หลวงพ่อทิมวัดละหารไร่จังหวัดระยองนะครับ เนื้อเขียวนะครับ มาใหม่ล่าสุดครับ พระศิวลียอดนิยมหลังยันอักขระเก่าเดิมๆครับ หลวงปู่ทิมนะครับ วัดละหารไร่จังหวัดระยอง สภาพสวยๆเดิมๆเน้นในด้านค้าขายนะครับ โชคลาภเมตตามหานิยมครับ พระศิวลีเรียกทรัพย์นะครับ หลวงปู่ทิมวัดละหารไร่เนื้อเขียวครับ ต่อไปก็เป็นพระซุ้มกอกำแพงเพชรนะครับ เนื้อเก่าจัดมากๆนะครับองค์นี้นะครับ ให้ชมชัดๆนะครับ เนื้อละเอียดมาก และก็มีแร่ดอกมะขามเก่าสวย ท่านใดที่ศรัทธาบารมีนะครับ พระซุ้มกอกำแพงเพชร สุดยอดพระกรุนะครับ ยอดนิยมนะครับ สวยๆเก่าๆ พร้อมกับแร่ดอกมะขามสวยๆนะครับ ติดต่อเข้ามานะครับ พระซุ้มกอกำแพงเพชรครับ เนื้อละเอียดหนึบนุ่มครับ ตามตำรานะครับ มาใหม่ล่าสุด ต่อไปก็เป็นรูปหล่อหลวงพ่อพรหมนะครับวัดช่องแคอำเภอตาคลีจังหวัดนครสวรรค์ครับ เป็นยอดนิยมนะครับ ปี 2516 รุ่นเขากว้างหลังเต็มเนื้อทองแดงครับ สวยเก่าคมชัด สุดยอดเกจิเก่าจังหวัดนครสวรรค์นะครับ หลวงพ่อพรหมวัดช่องแคครับอำเภอตาคลีจังหวัดนครสวรรค์ รุ่นเขากว้างหลังเต็มนะครับ ปี 2516 รุ่นนี้จะมีหลายเนื้อนะครับ มีเนื้อทองระฆัง เนื้อตะกั่ว ทองเหลือง เนื้อทองแดง แล้วก็เนื้อผงก็มีนะครับ เขากว้างหลังเต็มยอดนิยมครับ ปี 2516 หลวงพ่อพรหมครับ มาใหม่ๆล่าสุดนะครับชื่นชอบรายการไหนทักกันเข้ามานะครับ ต่อไปก็เป็นรูปหล่อหลวงพ่อมุ้ยนะครับ อยู่ในตลับเก่าเดิมๆครับวัดดอนไร่จังหวัดสุพรรณบุรีครับ หลวงพ่อมุ้ยนะครับ เกจิยอดนิยมแห่งเมืองสุพรรณ ท่านใดศรัทธาบารมีหลวงพ่อมุ้ยไม่ควรพลาดนะครับ แห่งอำเภอสามชุกนะครับ จังหวัดสุพรรณบุรีสภาพผ่านการใช้มาบ้างนะครับ แต่ยังสวยนะครับ ผิวสวยเดิมครับ รูปหล่อหลวงพ่อมุ้ยวัดดอนไร่ จังหวัดสุพรรณบุรีครับ พิมพ์สวยงามนะครับ เปิดให้ชมชัดๆนะครับ รูปหล่อยอดนิยมนะครับ หลวงพ่อมุ้ยวัดดอนไร่ครับ จังหวัดสุพรรณบุรี สวยเดิมนะครับ มีรอยอุดกิ่งใต้ฐานครับ สมบูรณ์มากนะครับ หลวงพ่อมุ้ยวัดดอนไร่ แห่งอำเภอสามชุกนะครับ พร้อมใช้ ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับท่านใดชื่นชอบและสนใจนะครับ ไม่ควรพลาดนะครับ เก่าๆสวยๆบ้านๆต่อไปก็เป็นพระพุทธชินราชใบเสมานะครับเนื้อตะกั่วสีแดงนะครับ พิมพ์เล็กนะครับ มาใหม่อีกหนึ่งองค์ครับ สภาพบ้านๆเก่าๆสวยๆพิมพ์เล็ก ชินราชใบเสมาครับ จังหวัดพิษณุโลกเนื้อตะกั่วสนิมแดง พร้อมกับคราบไข่ขาวนะครับ ขึ้นเต็มนะครับ ปกคลุมอยู่นะครับ เนื้อในนะครับ เนื้อตะกั่วสนิมแดงยอดนิยมครับ ชินราชใบเสมาพิมพ์เล็ก สภาพบ้านๆเก่าๆสวยๆหลังลายผ้าครับ มาใหม่ล่าสุดนะครับ ด้านหลังจะเป็นหลังลายผ้านะครับ ตามนี้เลยนะครับ ไม่ควรพลาดนะครับ ติดต่อเข้ามานะครับผ้าเก่าสวยยอดนิยมบ้านๆมาใหม่ล่าสุด ต่อไปก็เป็นพระหลวงพ่อพรหมนะครับ รุ่นฟ้าผ่าเนื้อผงนะครับ เนื้อเขียวนะครับตรงนี้นะครับ รุ่นฟ้าผ่าหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคครับแห่งอำเภอตาคีจังหวัดนครสวรรค์ ผ่านประสบการณ์มาโชคโชนนะครับ ในด้านแคล้วคลาดคงกระพันนะครับ สุดยอดครับ หลวงพ่อพรหมนะครับ วัดช่องแคนครสวรรค์ รุ่นฟ้าผ่าครับ เนื้อเขียวนะครับ รุ่นนี้จะมีหลายเนื้อนะครับ หลายสีนะครับ เนื้อแดงเนื้อเขียว เนื้อขาวนะครับ สภาพบ้านๆเก่าๆสวยๆครับ หลวงพ่อพรหมรุ่นฟ้าผ่าจังหวัดนครสวรรค์ แห่งอำเภอตาคีนะครับ ของเข้านะครับสดๆร้อนๆนะครับท่านใดชื่นชอบรายการไหน 0620792526 ปิดท้ายรายการนี้กันด้วย นางดอนลานกุสุโขทัยนะครับ เป็นนางกุดอนลานนะครับ แห่งเมืองสุโขทัย เป็นนางพญานะครับ พิมพ์สามเหลี่ยม สภาพผ่านการใช้มานะครับ เห็นแค่องค์พระเลไลนะครับ นางกุดอนลานครับ เป็นพระกรุยอดนิยมจังหวัดสุโขทัยครับบ้านๆเก่าๆที่สวยเผื่อเจอท่านใด อยากได้ไปศึกษาดูเนื้อเป็นองค์ครูนะครับ พระกุเก่านะครับ อายุหลายร้อยปีครับ สมบูรณ์นะครับ มาใหม่ล่าสุดพระบ้านยอดนิยมนะครับ EP ที่ 343 จบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับ ชื่นชอบและสนใจรายการไหนนะครับ ติดต่อเข้ามานะครับพระเก่ายอดนิยมบ้านๆสวยๆมาใหม่หลายรายการนะครับไว้พบกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับผม